ขอบคุณนะครับสำหรับบอทโง่ๆตัวหนึ่ง หนึ่งคน สตรีมไม่พูดละเฮียอะไรเลย
ไม่ได้ยินเสียงไงพูดไปก็
ทำไม
สามบอก
หมายถึงบอทนะ ไม่แล้วทำไม stream มันไม่ได้ยิน ปกติมันได้ยินนะ ไม่เปิดอีกเครื่องอยู่ไหมโทรศัพท์เปิดโทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ปะ เออก็เปิดโทรศัพท์อีกเครื่องเข้าไปดูดิ เปิดเข้าออกใหม่ดิเปิดปิดออกใหม่ โทรศัพท์เครื่องที่ดูเข้าออกใหม่ ขอบคุณสำหรับไก่ย่าง3ตัวนะครับวันนี้ อะไร ไม่ได้ยินเสียงอะไร ขอบคุณสำหรับกระเป๋า3 1 ใบ
I got supplies.
ไม่มาเอาก็ คนอื่นมาเอาได้เลยนะครับ นี่ได้ยินอยู่โอ้ มั่ว เอา มีหยังวะ ปกติมันก็ได้ยินนะ นิ่มเหมือนขี้
เพียงโทรศัพท์ทิ้งได้
หิวคนเหรอ
ห้าข้างทางเอา จะเต้งใจ
วันนี้มาว่ะไก่3ตัวแล้ว จากไอ เครื่องสะดุดเครื่องสะดุด เอา ใจเย็นใจเย็น น้ำมันท่วม
น้ำมันน่าจะท่วมคอ
ใส่เกลือให้หน่อย ใครยิงอะไร แม่
ทุกอย่างอ่ะ
ลองปืนอะไรวะตาย ถือสกานี่ไม่มีความมั่นใจเลยแต่เมื่อกี้ยิงไว้เฉยแล้วมันเสือกวิ่งไปฝั่งกุ้ยด้วยนะ
เอาวิ่งมาก็โดนอีก วิ่งจะหันดูพี่ไปนะ
ไม่พี่ยิงอัดฝั่งนี้ไงมันก็เลยวิ่งไปฝั่งโน้น ไอตัวที่อยู่ที่ airdrop เมื่อกี้อ่ะ
ก็จะหันหลังตู
คือมาซ้ายก็โดนขวาก็โดนอ่ะ มันเลือกคนนะ
ไม่ เราเล่นใจเย็นนะไม่
ไม่ใจเย็นอะไรก็บอกว่าไอ้ตัวนอนมีอยู่ใกล้ๆ airdrop เมื่อกี้ ใจกันนะ เกือบไปได้ยินเสียงเท้าแล้ว ถามตาติดนะครับน้องๆขอบคุณสำหรับ100,000 ดาวสำหรับ3ไก่ครับ โอ้โหได้ยินเสียงบอทไม่ได้เลยหาย บอท ไป ไม่เจอ M4 เลยอะ
หารีพี่ก่อนพี่ ระดับ
แต่ที่นั้นเมื่อกี้เก่งนะแต่มันพลาดท่าโดนที่เราไปดักมันเนี่ยมันเลยไม่รู้
ใช่
I got supplies. Supplies.
กินไก่นิ่มๆกินไก่นิ่มๆอะครับน้องๆ
ก็ไม่คิดว่าจะดู แต่เราดีอยู่ที่เรา
มีคอมเพลนนะ ใครเอาปะไม่เอาทิ้งแล้ว ทิ้งแล้วนะ ไม่มีปืนถูกใจเลยวะโอ้น่อ ใช่ สวัสดีครับ1 ล้านไลค์ ไลค์เยอะจังวะ
ไปว่าไป
ไม่ถูกใจอะไรก็กดสแปมเพจได้เลยนะครับ สแปมตัวละครก็ได้ครับ ตัวละครก็ได้ครับ เอา
น้ำท่วม
คาบูติด
ท่วม
ทิ้งนะคอมเพลนไม่มีใครเอา
I got supplies.
ไปครับสโคปก็ไม่มีอะไรดีเลย วันนี้วันแรกเลยถือสกาได้กินไก่
I got supplies. Supplies.
เดี๋ยวไปเอา
ไม่เชื่อว่ามัน เถียง เป็นพยานให้หน่อย ไปดู
อยู่ตึกไหน
ใช่ไหม เขาเป็นดีจัง มีปืนเต่งเลย เต่งเต่ง มี ปืน ด้วยนี่
Marked an enemy's death crate. Death crate.
อะไรนะ
มีดรอปเอ้ยมี
สิ้นหวังอ่ะปืนสิ้นหวังเลย
ไอ้นี้ไหม
Marked a location.
มีสโคปปะ
สิ้นหวัง ไปไม่มี
Marked a location.
หาทีไม่เจอเลย
ไป
ล่าเป็นไงฮัลโหลล่า ตีฮัลโหล ล่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
ยินอย่าบอก
อือฮึ
เอ้ยรถมารถมารถมายิงเลย
กินยาก่อน
อ๋อ
ไปไหนเราไอ้เต็งหายไปไหนละ ไป รถคันนั้นเหรอมีหลังคา
ไปรถฮอกเลยดีกว่า
ออนไลน์นะ ไหนอ่ะ อยู่คนเดียวนู่น ไปนอนฮอกเลยปะ กาเซียง ไอ้เต้เก็บถังน้ำมันเต้
I got supplies. Supplies.
เต็มแล้ว
อือฮึ
I got supplies. Supplies.
มันดีเลย ดูมันดีเลย
ไม่มีรถจอดมา
Watch out.
Marked a location.
แค่คน
Watch out! Watch out!
มีคนอยู่ข้างหลัง
ใช่ตรง mark เลยนะ ตรงที่พี่ไป mark อะส้มเห็นไหม บ้านที่ติดกับไอ้น้ำอะ มีรถทิ่มอยู่คันหนึ่ง
มีคนไหมล่ะ
เห็นอยู่ในบันไดนะแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเป็นลำดับ นี่แหละ
ดูก่อนนะว่าใช่ไหม มองไม่เห็น ไม่รู้มันมาเปลี่ยนรถไหม ใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นนะ ใครยิงอะไรวะ นี่อ่ะ ไม่รู้ไอ้เต้งยิงอะไร เออก็ถามอยู่ว่ามันเอารถมาเปลี่ยนไหม
ผม
ไม่มี scope 4 scope 6 scope
แต่จิ๊กซอว์น่าจะ
มี ไป
เราละเอาละไป
อืม
จะไปไหนเอ้าเข้าจิ๊กซอว์เอ้าวง เข้าจิ๊กซอว์เนี่ย
airdrop อยู่ไหนเมื่อกี้
เข้าจิ๊กซอว์ แล้วเข้าจิ๊กซอว์ ไงเข้าจิ๊กซอว์จริงด้วย เฮ้ยสกูมีรถทิ่ม
Marked an airdrop.
ไม่มีคนมาเก็บเลย
เก้า เหลือกี่คนแล้วนี่ เหลือ6 คน นี่มันโปรหรือเปล่าวะไม่รู้ ดูคนนี่ ยังอยู่
อยู่โรงเรียนแม่ตี้ที่เหลือ
ไม่รู้เงียบเลย แต่จะเป็นเรื่อง
ของบนเขานี่นะ
เจอเซิร์ฟตรงนี้
บนเขา เนี่ย
Watch out!
ไม่เห็นมีคนไปไหนหมดวะ
ไปดูถ้ามันมาทิ่มเราแสดงว่าใช่ ทำไมเห็นรถเรานะ ดักทางเดียวคือดักบันไดอ่ะไป ไม่มีแล้วอ่ะสกุลหมดแล้ว
Marked an airdrop. Watch out!
อืม ไม่ได้ยิงใคร
แต่บอท
ไม่นั้นก็บ้านไม่บ้านบอยก็บ้านเนี้ยบ้านแอล มีสองหลัง
Marked a location.
ไม่แน่อาจจะขี่รถหาอยู่ก็ได้
ไม่อาจจะอยู่ที่โรงเรียน
เสียงปืนมาจากตรงนี้
เสียงปืนจากทางนี้ครับ
Watch out! Marked a location.
ไหน
Watch out! Watch out!
ยิงเลยนะเห็นไหมยิงนะ
นี่มันยังเอารถไปขับอีกเหรอ ใจมันทำด้วยอะไร อยู่ไหนวะ
ข้างกำแพงนี้
Watch out!
โดนรอโคบนเขาจะมา คุณยิงสักขนาดนั้นยังไม่ตาย
เอ้า เฮ้ย ดึงคนนี้ อะไรวะ
เต้ไปดึงนี่เต้เดี๋ยวพี่ไปดึงก็ได้เต้เข้าไป
มองไม่เห็นเลย
ไปตรงนี้หลบได้ มันอยู่ข้างกำแพงอ่ะ มันโผล่มานิดเดียว
เอา MK ไปวัดมันดี MK ที่ยังไม่เห็นเลยมันยิงไม่ได้โดนอะไร
อยู่ตรงนั้นนะหลบไว้นะเต้ มันมีเพื่อนมันวะ น้ำแล้ว
เอาฝั่งเพื่อนเราก็อยู่ออกมา
Watch out!
เฮ้ย มีวาร์ปด้วยวะ ดักมาได้ไหม คุยเลยเต้
อะไรวะเหี้ยเคาะ ไม่ล่วงอีกอะ
โปเหรอมึงโปเหรอ ฮะ
ซ้ำได้ไหมตอนซ้ำไม่ได้
ไอ้นี่กำลังดึงเพื่อนมันอยู่อะ ใครปาสม
ไปปาระเบิดมาใกล้ๆเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
มันดึงกันได้อีก
เฮ้ย เนี่ย
Marked a location.
มันดึงแล้ว
นี่มันเห็นแล้ว เต็งระเบิดระเบิดแล้วนะโอ้โห กำลังกระโดด โอ้โห ตายเพราะระเบิด
อ้าว เรียบร้อย
ไปเยอะเลยพี่ มาแน่นอน วิ่งเข้ามานี่ ครบตีไม่ฟัง
ไม่รู้เข้าวง
อย่างคมอ่ะ